หลังจากที่ถ่ายคลิปเปิดไป 3 วันที่แล้วนะครับ วันนี้เรามาดูกันนะว่าน้องเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือไม่ได้ปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่อง standby เอาไว้เนาะแล้วก็ปิด Data นะครับแต่ว่าเปิด Wi-Fi เนาะแต่ว่า ก็คือไม่ได้โทรเลยอะ <laughs> แบตก็อยู่ที่ 40% นะครับประมาณนี้โอเค อัปเดตคือคนดูเยอะมากนี่เห็นไหม อันนี้คือโทรออกจากตรงนี้เข้าเครื่องนี้ แต่ว่าเราตั้งโอนสายทุกสายไปที่เครื่องนี้นะครับ เพราะว่าบางทีไม่ได้พกเครื่องนี้เนาะแล้วค่าโทรของเครื่องนี้ก็เยอะนะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการ gayget ทางช่อง IT everytime และ108share นะครับ วันนี้จะมารีวิว iPhone 5 หรือ 5s ก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยมันดูยังไงเนี่ย <laughs> ขนาด 16 GB นะครับ ในปี 2021 นะครับ อ่ะก็สืบเนื่องจากช่วงนี้นะครับ รัฐบาลเนี่ยก็มีแอปพลิเคชันต่างๆ มาให้ประชาชนทุกระดับนะครับ ตั้งแต่ระดับรากหญ้าจนถึง ระดับกลางแหละ <laughs> ไฮโซเขาคงไม่มาใช้กันเนาะแบบคนละครึ่งเอยอะไรเอยเป๋าตรงเป๋าตังอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่รู้ว่ายังไงนะครับ เขาอาจจะคิดว่าทุกๆคนเนี่ยก็คือมีลูกหลานมาอยู่บ้านที่ ซึ่งพอจะช่วยในการที่จะทำลงทะเบียนนั่นนี่นนให้ได้อะไรเงี้ยการเยียวยารับเงินชดเชยต่างๆ อะไรให้ได้ผ่านแอปพลิเคชันให้ได้อย่างเงี้ยนะครับเขาก็เลยแบบว่าทำแอปพลิเคชันออกมาเยอะมากซึ่งมันอาจจะเป็น อยู่ในแผนการพัฒนา 4.0 อะไรก็ได้มั้งครับนะเขาก็เลยทำผลักดันตรงนี้ออกมาอย่างยิ่งยวดนะครับ โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงเลยนะครับว่าIT literacy หรือว่า skill หรือว่าทักษะในการใช้อุปกรณ์พวกนี้ของตาสีตาสาเนี่ยมันอยู่ในระดับไหนนะ <laughs> แต่ว่าส่วนตัวแล้วครอบครัวเราเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ อย่างเช่นตัวเราเองเนี่ยก็มีมือถือคือเยอะมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยที่ผ่านมาเราก็คือใช้มือถือของเราเองเนี่ยทำทั้ง mobile banking นะครับให้กับแม่เนาะแล้วก็เป๋าตัง ก็ทำให้กับแม่กับพ่อด้วย เพราะว่าส่วนตัวเราไม่ได้รับสิทธิ์เป๋าตังใช่ปะ ก็ทำให้พ่อให้แม่ด้วย แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับก็คือเมื่อต้นเดือนนี้ใช่ไหม ใช่ต้นเดือนมิถุนาปี 62 ที่ผ่านมานะครับ ก็คือเขามีการแบบว่าเปิดให้ลงทะเบียนคนละครึ่งใช่ไหมแล้วคราวนี้เราก็ลงนะครับให้กับแม่เนาะก็คือได้รับสิทธิ์เรียบร้อยนะครับลงทันได้รับสิทธิ์ แต่คราวนี้มันมีปัญหาอยู่ที่ว่าเราใช้เครื่องนี้นะเครื่องสำรองนะครับเป็น iPhone 7 นะแล้วอันนี้ก็คือมีแอป กสิกรของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะแล้วคราวนี้มันก็เลยแบบตีกันหรืออะไรก็ไม่รู้นะฮะเราก็คิดว่า หรือว่าแม่จะต้องมีสมาร์ทโฟนเป็นของตัวเองแล้วหรือเปล่าวะนะครับตอนแรกก็ว่าจะไปซื้อว่าจะซื้อแล้วนะ หลังจากที่ซื้อไปหลายอย่างมากว่าจะซื้อ สมาร์ทโฟน Android ราคาถูกๆแบบไม่เกิน 2,000 อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่านึกขึ้นได้นะครับว่าในบ้านเราเนี่ยมันมีวัตถุโบราณชิ้นนี้อยู่นะครับก็คือ iPhone 5 หรือ 5S เนี่ยแหละนะ ขนาด 16 กิกะไบต์ตัวนี้อยู่นะครับเราก็เลยคิดว่าอ่ะดีเลยนะครับเอามาทดลองใช้แล้วเมื่อวานนะครับกล้องยังใช้ได้แล้วก็เอามาลองแบบยืนยันตัวตนด้วยการสแกนหน้าสำหรับโครงการคนละครึ่งแล้วนะซึ่งก็ไม่ผ่านอยู่ดีไม่รู้เกิดจากอะไรนะฮะแต่ว่าก็ช่างมันเถอะนะเอาเป็นว่าเตรียมการสำหรับในอนาคตละกันนะครับสำหรับแอปเป่าตังหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับให้กับแม่เนาะก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันมีแบบว่าการเปิดให้ลงทะเบียนผ่านตัวแอปเป่าตังสแกนหน้าอะไรเงี้ยเราก็คือจะใช้เครื่องนี้ให้แม่เลยนะครับโดยจะใส่ซิมที่อยู่ในเครื่องนี้ให้กับแม่นะครับในเครื่องนี้นะซึ่งจะทำตอนนี้เลยเนาะ นับจากนี้ไปแม่ก็คือจะไม่ได้ใช้เครื่องนี้แล้วนะฮะก็อาจจะโอนย้ายถ่ายเทไปให้พ่อไหมหรือว่าอะไรไหมนะครับแต่ว่าพ่อก็เป็นผู้สูงอายุในปี 2020 นะซึ่ง อยู่ในช่วงที่ประเทศไทยแบบว่ามีแผนพัฒนา 4.0 อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งพ่อก็อาจจะต้องมีแบบว่าสมาร์ทโฟนด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่เบื้องต้นเอาแม่ก่อนเอาแม่ให้รอดก่อนนะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวพ่อก็ใช้เครื่องนี้ของเราต่อไปแล้วกันนะครับนะ ก็เดี๋ยวเรามาลองใส่ย้ายซิมกันนะไม่รู้ว่าจะใส่ได้หรือเปล่านะครับ เครื่องรุ่นนี้มันใส่ซิมแบบไซส์ไหนเนี่ยเวลากับวันเนี่ยมันจะอัปเดตให้เมื่อเราใส่ซิมใช่ไหมอันนี้เป็นเครื่องเก่าของหลานนะครับเราไม่แน่ใจว่าเราเองหรือเปล่าที่เป็นคนเอามาให้น่าจะใส่ ไมโคร หรือว่านาโนวะ โอ้ยไม่ใช่ใส่นาโนเหรออ่ะใส่อะไรก็บ่ยั่นครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นซิมนาโนอยู่แล้วนะครับ อ่ะลาก่อนนะน้องโนเกียรุ่นอะไรก็ไม่รู้นะจำไม่ได้ละ TA 1174นี่คือรุ่นแบบว่า Official รุ่นที่เป็นทางการต้องใช้สมาธิเยอะอยู่นะ <laughs> ระหว่างนี้เราก็จะพูดนะครับว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบเอ้ย มันดีจังเลยอะไรเงี้ยคือ trust นะครับเชื่อมั่นในแบรนด์ Apple อะไรเงี้ย แล้วก็อยากจัดซื้อจัดหา Apple มาให้คุณพ่อคุณแม่ใช้อะไรเงี้ยคือแบบว่าศรัทธาในแบรนด์ Apple อะไรเงี้ยไม่อยากให้ใช้ Android นะครับเพราะว่าอาจจะมีบางช่วงบางจังหวะเนาะคือเราก็ใช้ Apple อยู่นะครับใช้ iPhone iPad อะไรเงี้ยมีบางช่วงบางจังหวะที่มันต้องแบบว่า connect กันอะไรเงี้ย ส่ง AirDrop อะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าครั้นจะไปซื้อ iPhone รุ่นล่าสุดนะครับให้กับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมันก็จะเกินความจำเป็นนิดนึงนะครับที่สำคัญเลยก็คือเกินงบ เกินความสามารถนะเกินงบในกระเป๋าเงินกูนี่แหละ <laughs> ก็อาจจะดูเป็นพวกนี้ได้ไหมอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถไปหาได้นะสำหรับ iPhone 5 หรือ 5S ตัวนี้นะครับ มีอยู่ใน Shopee นะ ไปหามาแล้วเมื่อตะกี้แป๊บหนึ่งนะครับ ราคาประมาณ 1,300 ถึง 1,600 บาทนะครับ ซิมอันนี้เนี่ยจะทำยังไงดี จะเอายังไงดี ยัดเข้าไปผิดทางนี่เอาออกไม่ได้อีกนะเนี่ย พอใส่ซิมนะครับ ย้ายซิมจากเครื่อง 2G นะครับ มาใส่เครื่อง 3G เนี่ย มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะฮะ เราต้องทำยังไงบ้างนะ ก็เลือกเป็นอัปเดตการตั้งค่าของผู้ใช้บริการอ่ะอัปเดตครับ แล้วก็เราต้องไปปิด Data ก่อนเลยก่อนอื่นนะครับ cellular นะ ปิดข้อมูล cellular นะครับ เพราะว่าเครื่องของแม่ก็คือเครื่องของแม่นะครับ ไม่มีโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะ เดี๋ยวมันจะเสีย ค่าอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็เลือกเครือข่าย โอเค เดี๋ยวลองโทรเข้านะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะ ว่ากล้องมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็คือกล้องหลัง นะครับ นี่คือกล้องหน้า ถ่ายรูปได้ ถ่ายวิดีโอได้ไหม ถ่ายวิดีโอเนี่ยก็จะ test ในเรื่องของกล้อง ด้วยนะครับ แล้วก็ test ไมค์ด้วยนะ ทดสอบทดสอบทดสอบ1 2ทดสอบทดสอบทดสอบ1 2ทดสอบทดสอบทดสอบ1 2ก็แสดงว่าไมค์ใช้ได้นะครับ แบบนี้เนาะเดี๋ยวเราจะลองโทรเข้าดูนะครับ โทรหา โทรเข้าได้นะครับ แล้วก็รับสายนะ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล หอนหอนแบบนี้ก็แสดงว่ามีเสียงจากตรงเนี้ยกลับมาที่นี่นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่ามันอยู่ใกล้กันเกินก็เลยเกิดการหอนแบบนี้นะ เหมือนอารมณ์แบบโทรเข้าไปในรายการวิทยุแล้วอยากได้ยินเสียงตัวเองอะแล้วเปิดเสียงวิทยุดังๆอะ <laughs> เสียงมันจะแบบว่าก้องกังวานกลับไปกลับมาอะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้นนะโอเคก็เอาเป็นว่าสามารถโทรออกได้ไหมลองโทรนิดนึงนะ มันก็ต้องได้แหละ โอเค อันนี้คือ เราตั้ง โอนสายทั้งหมดจากเบอร์นี้เข้ามาที่เบอร์นี้นะครับ ซึ่งเฮ้ย ว่าพูดถึงคลิปนี้คือคนดูเยอะมากนี่เห็นไหม อันนี้คือโทรออกจากตรงนี้เข้าเครื่องนี้ แต่ว่าเราตั้งโอนสายทุกสายไปที่เครื่องนี้นะครับ เพราะว่าบางทีไม่ได้พกเครื่องนี้เนาะแล้วค่าโทรของเครื่องนี้ก็เยอะนะครับ คลิปโอนสายเนี่ยคือคนดูเยอะมาก <laughs> รู้สึกว่าจะเป็น5 5เฉย 5S มันจะมี Touch ID ใช่ไหมซึ่งอันนี้ยังไม่มี Touch ID นะครับก็ยังต้องปลดรหัส ปลดล็อกหน้าจอด้วยการกดปุ่มกดตัวเลขกดรหัสนะฮะ4หลักได้แค่4หลักนะ6หลักก็ไม่ได้นะครับ ที่หน้าจออยู่เนาะเวลาที่แบบว่าจะปลดล็อกเครื่องอะไรเงี้ยนะครับ มันนานมากอาจจะไม่ได้นะฮะขออภัยด้วยแล้วก็ไม่ได้ทำการบ้านด้วยรีบถ่ายคลิปนี้นะก็น่าจะมากกว่า10ปีมาแล้วนะครับโอเคก็ยังสามารถใช้งานได้นะสำหรับผู้สูงอายุนะครับเนี่ยแอปเป่าตังก็คือลงได้นะ Facebook YouTube อะไรก็คือยังเล่นได้นะครับสำหรับบ้านไหนที่มีความจำเป็นที่จะต้องเรียนออนไลน์ในช่วงนี้เนาะมันก็จะต้องแบบว่าถ้าจะให้ดีอ่ะต้องมีมือถือ2เครื่องนะครับแต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้นเนี่ย <laughs> ควรจะเป็น แท็บเล็ต2เครื่องนะครับอันนึงก็คือแบบว่าดูจอดูหน้าครูใหญ่ๆเต็มตาใช่ไหมอีกอันนึงอ่ะแท็บเล็ตอีกอันนึงก็คือเอาไว้จดอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่สมัยนี้คุณครูก็คือเพื่อลดความเหลื่อมล้ำเนาะคุณครูก็คือยังให้จดด้วยปากกาลงไปบนสมุดอยู่นะครับเพื่อที่ว่าจะได้แบบว่ามีงานส่งอะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้นมากกว่านะโอเคยังไงก็ได้แล้วแต่จะไปประยุกต์ใช้กันแล้วกันนะครับเอาเป็นว่ามายืนยันนะครับความลื่นก็จะประมาณนี้แต่ว่าเราเพิ่งล้างเครื่องไปแบบว่าเกลี้ยงตับเลยนะเมื่อวานนะแต่ว่าปฏิทินเนี่ยไม่ยอมอัปเดตอันเนี้ย ยังไงเนี่ยวันเวลาเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะทั่วไป วันที่และเวลา แบตก็คือไปเร็วอยู่นะตอนแรกนึกว่าจะแบบเอ้ยดีอยู่นะก็คือถอดชาร์จแบตเนี่ยตั้งแต่ประมาณ 8 โมงเนาะ จนถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็คือเกือบบ่ายโมงแบตยัง 100% อยู่เลยนะฮะแต่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้แหละ มันอารมณ์ประมาณว่าตอนนี้มันอยู่ใน flight mode อะครับก็คือโหมดเครื่องบินอะคือแบบว่าไม่มีการใช้พลังงานใดๆทั้งสิ้นคือเปิดหน้าจอเอาไว้เฉยๆอะไรเงี้ยแล้วนี่ ก็คือไม่มีการลงแอปพลิเคชัน Facebook Line ใดๆที่มันจะมี notification เด้งเตือนขึ้นมาแล้วหน้าจอก็สว่างแล้วมีการแบบส่งข้อมูลตลอดเวลาเป็นพื้นหลังทั้งๆที่แบบว่าหน้าจอดับอยู่อะไรเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยแบตมันก็เลยยังไม่ได้หายไปไหนแต่ตอนเนี้ยเริ่มหายแล้วนะฮะ
กรุงเทพ
อ๋อเราต้องเปิดไอ้นี่ตำแหน่งแล้วมันจะแบบว่าปรับเวลาอัตโนมัติ เปิดตำแหน่งมันอยู่ที่ ถามว่าเราจะใช้ตรงนี้ไหมก็ไม่ใช้เนาะก็ search เอาก็ได้นะครับเอาเป็นกรุงเทพเนี่ยมันก็จะจูนวันที่เดือนวันเดือนปีนะครับแล้วก็เวลาให้โดยอัตโนนะฮะก็ใช้เป็นแบบนี้ก็ได้นะ หรือถ้าจะเปิดนะครับเราก็ search เลยง่ายๆตรงนี้ตำแหน่ง ความเป็นส่วนตัว บริการหาตำแหน่งที่ตั้งอย่างนี้นะครับ เป็นต้นเนาะ ถ้าเรากลับไปที่ทั่วไปใช่ไหม แล้วก็ วันที่เวลา แล้วเราเลือกเป็นอันนี้ มันก็จะแบบว่าอัตโนมัติอะไรแบบนี้ สมมติว่าเรามีการแบบไปอยู่ประเทศอื่น มันก็จะ reset ตรงนี้อัตโนมัติ มันก็จะตั้งเวลาปรับจูนเวลา ปรับจูนวันที่โดยอัตโนมัติอะไรเงี้ยนะครับซึ่งอย่างที่บอกแหละว่ามันก็จะมีการทำงานเป็นพื้นหลังอีกอย่างหนึ่งเพิ่มขึ้นไปก็คือการหาตำแหน่งที่ตั้งของเราตลอดเวลาอะไรแบบนี้นะฮะ ซึ่งแม่เราเนี่ยก็คงไม่ได้ไปไหนถูกป่ะ <laughs> ดังนั้นเนี่ยเราก็ปิดไว้นะครับ เพื่อให้มันประหยัดนะครับ ปิดไว้ ปิดไว้ ตำแหน่ง ปิดไว้ ปิด แต่ว่ามันมีการเด้งเตือนขึ้นมาเมื่อสักครู่เห็นไหมว่าประโยชน์ของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่มือถือของเราสูญหายอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะสามารถทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยนะอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะลืมสำคัญมากก็คือเมื่อสักครู่เราทำการโทรเข้าใช่ไหมครับ แต่ว่า อันนี้คือแบบว่าฟังก์ชันพื้นฐานนะสำหรับ ผู้สูงอายุนะครับ ก็คือโทรเข้าเนี่ย เมื่อสักครู่เราใช้เป็นระบบสั่นใช่ไหม ซึ่งจริงๆเนี่ยแม่เราก็ต้องการเป็นระบบมีเสียงเรียกเข้านะฮะ เสียงแบบคลาสสิก อะไรแบบนี้นะฮะ สามารถเพิ่มความดังได้ไหมเนี่ย เพิ่มความดังของเสียงอะมันทำยังไงวะ <laughs> ลืมอะ หาอะไรไม่เจอก็ search เอานะฮะ ที่ตั้งค่าเนาะ โอเค อ่ะ นี่นะ ดังประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนเสียงเรียกเข้า มันสั่นเห็นไหม ระบบสั่นยังทำงานนะครับ มันมีด่างๆตรงกลางจอด้วย ไม่รู้ในกล้องมองเห็นหรือเปล่านะ เห็นเนาะ ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่เคยนำไปเปลี่ยน หน้าจอหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ แบต 92 แล้ว <laughs> แม่ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งนะ ที่มาใช้ iPhone ด้วย ที่ต้องเป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องใช้สายชาร์จแบบ Lightning อีกคนหนึ่งนะครับ อ่ะเอานี้ละกัน อ่ะลองล็อกหน้าจอไว้สิ แล้วก็โทรเข้า พอมันมาอยู่กับ iPhone 7 เนี่ย หรือ iPhone 6 หรือ iPhone 8 เนี่ย iPhone 6 7 และ 8 ก็ดูใหญ่ขึ้นมาเลยนะ <laughs> แล้วอันนี้ก็ดูเล็กไปเลย ดูดิ แต่ก่อนนะเราใช้สมาร์ทโฟนหน้าจอเท่านี้กันนะตอนนี้คือแบบว่า โอ้ <laughs> เกือบเท่า iPad แล้ว <laughs> อ่ะโอเคครับผมก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเป็นแนวทางเนาะสำหรับผู้ที่อยากหา iPhone ราคาถูกๆนะครับ ให้กับผู้สูงอายุใช้เนาะเพราะว่าเอา iPhone ที่แบบว่าไฮโซหรูหราหมาเห่าไปมันก็เกินความจำเป็นใช่ไหม iPhone 12 Pro Max อย่างเงี้ยเอาไปให้แม่ใช้เหรอ <laughs> ในขณะที่เรายังใช้ iPhone 7 อยู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะฮะ หนึ่งเนาะสองก็คือแบบว่ารุ่นใหม่เนี่ยก็คือมันจะมีราคาแพงแปรผันเป็นเงาตามตัวนะครับ ซึ่งแค่นี้ ถามว่าเพียงพอไหมกับการใช้งานนะครับในฐานะที่แบบว่าเป็นผู้สูงอายุในช่วง Thailand 4.0 อะไรแบบนี้นะฮะก็สามารถใช้งานได้นะครับซึ่งเราใช้กันไปแล้วเมื่อวานลืมถ่ายคลิปเอาไว้ให้ดูเนาะ <laughs> พอดีว่ามันต้องแบบ concentrate มากใช้สมาธิจดจ่อมากนะฮะตอนแบบว่าสแกนหน้ายืนยันตัวตนแอปเป่าตังอะนะเราก็เลยแบบว่า มันต้องเกร็งมากอะสุดท้ายแบบขึ้นข้อความแบบเนี้ยหมายความว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวต้องไป Google หานะครับไม่สามารถตรวจสอบใบหน้าได้กรุณาสแกนใบหน้าใหม่อีกครั้งหลังจากที่สแกนไปแล้ว2รอบนะแล้วก็ใช้หลายเครื่องมากอันนี้ก็เคยใช้นะครับiPhone XR ที่ถ่ายอยู่เนี้ยก็เคยใช้นะครับก็เกิดปัญหาเนี่ย EKY 40010นะ ประมาณนี้นะฮะโอเคอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แค่ subscribe นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเครื่องนี้นะครับสามารถติดต่อมาซื้อได้นะเอาไปให้ ใครใช้ดีอะ <laughs> เอาไปสะสมแล้วกันนะครับคงไม่มีใครใช้แล้วอ่ะขนาดผู้สูงอายุยังต้องใช้สมาร์ทโฟนแล้วเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะไปสอนแม่ใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งไม่น่ายากหรอกนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เคยพยายามให้แม่แบบว่าเรียนรู้การใช้งาน iPad มาแล้วเนาะตอนที่แบบว่าบ้า iPad ซื้อมาเยอะแยะเต็มบ้านอะไรเงี้ยก็แบบว่ามีการเอา iPad ไปสอนให้แม่เปิด YouTube ฟังเพลงเก่านั่นนี่อะไรเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้ก็ตอบโจทย์เช่นกันนะถ้าเกิดว่าแก สามารถ พิมพ์มองเห็นแป้นตัวเล็กๆได้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย Google รวมทั้ง YouTube นะครับสามารถที่จะพูดให้มันพิมพ์ตามได้เนาะเพื่อให้เป็น keyword แล้วก็เอาไปค้นหา คลิปหาอะไรต่างๆ ข้อมูลอะไรเงี้ย คือไม่ต้องพิมพ์เสมอไปก็ได้นะครับ
108share
แต่ประเด็นก็คือแบตเนี่ยแหละ คือแบบว่าหมดไปมากเนี่ย หมดไปแล้ว 90% ยังไม่ถึงชั่วโมงเลย
108share
ยังไม่ได้เล่นอะไรเลยด้วยนะ โอเค อ่ะ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ
108share
หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ใช่กดแชร์ แชร์ subscribe ครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ